เอาเม็ดฟักข้าวนะคะ ก็ มาผสมกับน้ำร้อนนะคะ แล้วเราก็มาคั้นเอาแต่น้ำเนาะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เราจะได้น้ำฟักข้าวเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เอาน้ำนมแพะนะคะ ไประเหิด เอา น้ำออกนะคะ ให้มันเหลือแต่นมแพะนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะ เอาตรงนี้ น้ำก็ระเหิดออกมาเยอะแล้ว เราก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้า อันนั้นนานเกินไปเดี๋ยว นี่นะคะ เราเอาเบสเข้า ไมโครเวฟประมาณหนึ่งนาที อีกยี่สิบวินาทีนะคะ แล้วก็มาคนเบสให้มันละลายเข้ากันเนาะ ตอนนี้เราก็เอา อันนี้แจ๊จะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เอาฟักข้าวลงไป ละลายกับเบส จากนั้นเราก็มาใส่อันนี้นะคะ สาร สารเพิ่มฟองนะคะ ก็จะทำให้แบบมีฟองเยอะเนาะ นี่นะคะ แต่ก็จะใส่ประมาณนี้ วันนี้แจ๊จะใส่กลิ่นน้ำนมข้าวนะคะ เพราะกลิ่นนี้รู้สึกว่าหลายคนจะชอบเนาะ รอแป๊บนึง นี่นะคะ เราก็จะได้สีแบบนี้เนาะ นี่ก็โอเคละ พอเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ มาใส่ตัวนี้เลยเนาะ น้ำหอมนะคะ วันนี้จะใช้กลิ่น น้ำนมข้าวนะคะ จากนั้นเราก็มาคนให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปหยอดเข้าโมเลย นี่นะคะ จากนั้นเราก็ต้องฉีดสเปรย์นะคะ ทุกครั้งสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ก่อนที่จะเอาเบสลง เราก็ต้องคนนิดนึงนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ สักประมาณครึ่งต่อครึ่งนะ เสร็จแล้วเราต้องสเปรย์ทุกครั้งนะคะ เพื่อไล่ฟอง แต่ถ้าไม่มีฟองก็ไม่ต้องสเปรย์ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาเบสไปเวฟนะคะ ประมาณ หนึ่งนาทีกับ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ก็จะได้เบสค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ perfect นะคะ แล้วเราก็มาคนให้เบสมันละมันละลายเข้ากันนะคะ พอมันละลายเข้ากันแล้วเราก็พักไว้แป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะคะ แล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่ง จากนั้นเราก็มาจัดการ พวกอันนี้ค่ะ นี่นะคะ จะก็จะใส่ตามนี้นะคะ อันนี้น้ำนมข้าวประมาณสาม สองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำฟักเนาะ ฟักข้าวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะใส่อันนี้ด้วยผง อันนี้จะจะใส่ไม่เยอะนะ ใส่ประมาณนี้พอ อันนี้ผงทานาคานะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนะ ฆ่าเชื้อแบบ จากที่การที่เป็นสิวอุดตันนะคะ แล้วรอยหมองคล้ำเนาะ รอยสิวต่างๆนะคะ น้ำผึ้งก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น้ำ เอ่อเขาเรียก ว่านหางจระเข้ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าจะไม่ใส่เยอะนะ ก็จะใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ จากนั้นเราก็ มาคนนะคะ คนละลายให้มันเข้ากัน นี่ค่ะ ก็จะได้แบบสีประมาณนี้นะคะ สี เพราะว่าแจ๊ต้องการ ใส่ฟักข้าวนี้นะคะ ต้องการให้มันสีมันไม่ใช่สีขาวนะ ให้มันเป็นสีชมพู แล้ว พยายามใช้ฟักข้าวแบบ ให้มันได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ ให้มันได้ประโยชน์ทั้งก้อนเนาะ ค่ะ จากนั้นเราก็เอาส่วนผสมที่เรา อ่า อันนั้นลงไปใน แม่พิมพ์เลย นี่นะคะ ก็ใช้ประมาณ แล้วเราก็บดให้มัน เป็นชิ้นเล็กๆนะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็มา คนให้มันส่วนผสมมันเข้ากันเนาะ นี่นะคะ เราก็มาคนส่วนผสมให้มันเข้ากัน ก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วจากนั้นเราก็มาใส่ ตัวนี้เลย ตัวเพิ่มฟองนะคะ จากนั้นเรามาใส่กลิ่นน้ำนมข้าวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้สีที่ค่อนข้างที่จะสวยมาก นี่นะคะก็ จะได้สีประมาณนี้เนาะ สีสวยมากเลย จากนั้นเราก็มาสเปรย์เนาะ สเปรย์เพื่อให้แบบ ตัวเบสมัน ติดกันนะคะ จากนั้นก็มาสเปรย์แอน เพื่อไล่ฟอง นี่นะคะก็สบู่ของเราก็แห้งแล้วเนาะ นี่นะคะทำมาก็ได้แบบนี้นะคะสีสวยมากนะคะ นี่นะคะสวยมาก กลิ่นหอมมากค่ะกลิ่นหอมน้ำนมข้าวเนาะ นี่นะคะ สวยมาก ฟักข้าวนี้ดีต่อผิวมากเลยนะคะ นี่นะคะ สวย สูตรนี้กลิ่นหอมแล้วก็ฟองเยอะนะคะ เพราะว่าใส่ฟอง นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสวยมากค่ะสีสวยมากกลิ่นก็หอมมากนะคะ